สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็จะพาติดตามน้องธิดาลาวไปงานบุญกฐินนะคะ ที่ชัยภูมินะคะ ที่อำเภอแก้งคร้อใช่ไหมคะ ก็ไปดูบรรยากาศนะคะป้าเปียกดูคลิปจากอาจารย์ภูนะคะภูศรีวิไลก็มีคลิปที่อยู่ในงานบุญนั่นแหละนะคะ มีที่น่าประทับใจมากๆก็คือ FC นะคะป้าเปียกประทับใจตรงที่ FC มาขอถ่ายรูปกับน้อง โอ้โห น้องธิดาลาวเมื่อไปถึงตรงนั้นนะ เป็นขวัญใจแม่ยกเลยแหละนะคะ เป็นขวัญใจ FC นะคะ ดูมีทั้งทุกรุ่นเลยนะคะ FC น้องธิดาลาวมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นเดียวกันรุ่นใหญ่รุ่นพ่อพ่อแม่แม่ตาตายายยายเหมือนยายเปียกนี่แหละ <laughs> มาขอถ่ายรูปโอ้โห เนื้อหอมมากนะคะ เนื้อหอมมากน้องธิดาลาว ไปถึงตรงนั้นแล้วก็เป็นขวัญใจเลยแหละนะคะเห็นแม่พึ่งหรืออาจารย์ภูนะ พูดบอกว่าตรงนั้นหลวงพ่อท่านก็บอกว่าโยมนะคะแม่ออกแม่โตนนะคะ ก็เป็นใน FC น้องธิดาลาวทั้งนั้นเลยนะคะอุ้ยดูอบอุ่นมากเลยป้าเปียกก็ดีใจกับน้องนะคะ ดีใจกับอาจารย์ภูดีใจกับพ่อภูแม่พึ่งนะคะ ดีใจกับทีมงานครอบครัวศรีวิไลนะคะ เมื่อไปถึงตรงนั้นโอ้โหเห็นบรรยากาศแล้วดูอบอุ่นนะคะ ดูอบอุ่นแล้วก็น้องธิดาลาวก็น่ารัก ดูถ่อมตัวมากเลยนะคะ น้องเป็นคนที่ถ่อมตัวมาก เวลาที่เล่น เวลาที่อาจจะอยู่กับพี่น้องครอบครัวหรือวัยเดียวกัน น้องก็จะคนที่สนิทคุ้นเคยเนาะก็จะร่าเริงเป็นปกติของเด็กๆ แต่ว่าตรงนั้นน้องก็มีรอยยิ้มนะ ดูน้องธิดาลาวดูน้องมีความสุขมากเลยนะคะ เมื่อไปถึงงานบุญตรงนั้นนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่ FC ขวัญใจเป็น FC ของน้องนะคะ น้องก็กลายเป็นขวัญใจของแม่ยกไปเลย โอ้โห เห็นแล้วก็ดีใจกับน้องนะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เห็นพ่อภูแม่พึ่งนะคะ พาลูกๆไปเที่ยวดูน้ำตกนะคะ ไปเที่ยวดูน้ำตกบรรยากาศดีมากเลย ดูชื่นมื่นรื่นรม ดูน่ามีความสุขมากเลยนะป้าเปียกก็ว่าน้องน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ น้องธิดาลาวนะคะ เมื่ออยู่ตรงนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเดินทางไกลแต่ว่าเมื่อไปถึงแล้วมีความรัก มีความอบอุ่น มีความเขาเรียกว่าอะไร มีความชื่นชมนะคะ มีความชื่นชมในตัวน้องนะคะของFC ก็เรียก FC หลายรุ่นเลยนะคะ รวมกันนี่ก็ รู้สึกว่าเขาเองก็ดีใจนะเรา FC ต่างๆที่ได้เจอน้องได้เจอ ทีมงานของอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยนะคะเขาก็ดูเขาตื่นเต้นดีใจมากเลยนะที่ได้เจอน้องแต่ป้าเปียกก็ ไม่ได้ดู ตอนที่น้องได้ร้องเพลงหรือเปล่านะคะน่าจะได้ร้องน้องต้องได้ร้องเพลงแน่ๆแต่ไม่ได้ดูตรงนั้นนะคะไม่รู้อาจารย์ถ่ายให้ไม่เห็นเพราะว่ายายเปียกก็ ขึ้นมาก็ดูเยอะแยะดูหลายคลิปหลายอะไรเหมือนกันเพื่อที่จะอยากจะได้เรื่องราวของน้องที่จะมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าวันนี้ป้าเปียกก็ลุยสวนนะป้าเปียกลุยสวน หลายชั่วโมงเหมือนกันกับคุณลุงเพื่อที่จะเอาหญ้ารกออกจากสวนแล้วก็ปรับปรุงปรับแต่ง สวนนะคะแล้วก็ต้นไม้ที่มันล้มมันอะไรก็พยุงขึ้นปลูกใหม่ก็มีเอาออกปลูกใหม่ก็มีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาไปเลาะดูคลิปก็ดูคลิปอาจารย์ภูศรีวิไลเป็นหลักนะคะช่อง YouTube อื่นๆก็ดูบ้างนะคะ ที่อยากมาเล่าคลิปนี้ก็คือประทับใจที่น้องธิดาลาวเป็นขวัญใจของ FC ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะคะ ก็เห็นมาถ่ายรูปกันนี่แหละมารุมมาตุ้มก็ธิดาลาวก็เป็นเทพธิดาน้อยเลยนะคะที่ อยู่ตรงนั้นนะคะโอ้โห เนี่ยไป หลายที่เหมือนกันนะเหมือนวันนั้นก่อนที่จะเดินทางไปที่นู่นก็ไปหา พี่อุ๋งอิงใช่ไหมนะคะก็ ที่งานบุญเหมือนกันแต่ว่าเมื่อไปถึงที่ชัยภูมิตรงนั้นนะคะอำเภอแก้งคร้อใช่ไหมคะ ก็ <laughs> มันเห็นความประทับใจตรงนั้นแล้ว บอกตรงๆว่าป้าเปียกก็อ่อนไหวเหมือนกันนะดีใจกับน้องอ่ะน้ำตาซึมเลยนะคะ ยายเปียกก็ดีใจกับน้องน้ำตาซึมเลยนะเพราะว่า เห็นความรักความอบอุ่นเห็นน้องจะต้อง เป็น คือยังไงอ่ะเป็นขวัญใจ <laughs> เป็นขวัญใจไม่ใช่เฉพาะตรงนั้น ป้าเปียกกำลังจะบอกว่าน้องไม่ใช่เป็นขวัญใจเฉพาะ FC ตรงนั้นหรอกป้าเปียกว่าน้องจะต้องเป็นขวัญใจของ FC ทั่วไทยทั่วโลกทั่วลาวทั่วสปป.ลาวเลยนะคะ ในอีกบางห้วงเวลาข้างหน้าอนาคตน้องอาจจะโดนมารุมมาตุ้มถ่ายรูปหรือ คืออยากจะเห็นน้อง มีคนมารุมมาตุ้มถ่ายก็เป็นคือหมายว่าเป็นดาวประดับฟ้าไปแล้วนะคะก็คือ น้องอยากจะเห็นน้องไปที่ไหนไปขึ้นเวทีไหนก็มี FC มารุมมาตุ้มกันเต็มเลยแบบเนี้ยขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเหมือนศิลปินหลายๆคนถ่ายรูปแล้วเขาก็มี มีของขวัญ มีรางวัลมีพวงมาลัยให้อะไรแบบนี้เนาะก็อยากจะเห็นภาพนั้นอยากจะเห็นน้องอยู่ในภาพนั้นแล้วก็อาจารย์ภูแม่พึ่งนะคะก็คงจะพาน้องเดินทางสู่เป้าหมายที่สวยงามนะคะเดินทางไปสู่ ความเจริญรุ่งเรือง ความโด่งดังนะคะที่ได้ หวังเอาไว้ก็โด่งดังในระดับหนึ่งแล้วนะหอบฝันข้ามโขงแล้วก็เพลงจากใจคนลาวนี้โอ้โหใครฟังไม่ร้องไห้ไม่น้ำตาซึมนี้ ไม่ค่อยมีขนาดยายเปียกเอาไปลงที่แชร์ไปที่เฟซนะคะของยาย มีคนเข้ามาดูนะมีพี่น้องลูกหลานเข้ามาดูเขาบอกอุ้ยน้องเก่งมากเลยน้องธิดาเราทำไมเก่งแบบนี้น้องทั้งเก่งทั้งร้องเพลงไพเราะความสามารถของน้องก็มีมากมีเยอะอะไรเขาก็มาชมนะคะเขาก็มาคอมเมนต์เขาก็มา ทักทายมาพูดคุย ก็ดีใจนะดีใจที่ยายเปียกก็มีโอกาสที่ได้ส่งเสริมน้องได้พูดได้สื่อสารให้ มีผู้คนได้รู้จักน้องมากยิ่งขึ้นนะคะอยากจะส่งเสริมน้องเพราะว่า คนดีคนน่ารักคนที่มีฝันคนที่มีความฝันแล้วก็ตามหาฝันแล้วก็อยากจะให้เขาได้ประสบความสำเร็จตามความฝันของเขานะคะยังไงก็ เราก็จะตามเชียร์ตามชมน้องต่อไปนะคะว่าน้องจะทำอะไรยังไงหวังว่าน้องจะได้ออกทีวีหลายๆช่องมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าเปียกจะพูดถึงเรื่อง เวลาที่เรารอคอยนะคะเวลาที่เราเฝ้าดูคืออะไรยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าเปียกจะ มาเชียร์มาชมน้องตรงนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมีความสุขมากมายสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ